ขุมทรัพย์หม่ำ จ๊กมกหน้าใหม่ 30 ล้าน ถือหุ้นใหญ่เกินครึ่ง ตอบชัดเสี่ยตาออกช่องไหม หน้าใหม่ 30 ล้าน ถือหุ้นใหญ่เกินครึ่ง ขุมทรัพย์หม่ำ จ๊กมกสมบัติมากกว่า 16 ปีฝังใต้คฤหาสน์ หนังตาตกหม่ำ จ๊กมก เลยตัดสินใจจะแก้ไขตอนนี้หล่อซะแล้ว งานนี้คนในวงการและแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์กันยกใหญ่ บ้างก็ว่าดูเด็กขึ้น ตาดูหวานขึ้นเป็นต้น มีหุ้นกับเวิร์คพอยท์หม่ำตอบแบบชิวๆว่า ตนซื้อหุ้นไว้ครึ่งหนึ่ง ใหญ่หรือไม่ใหญ่ก็ไม่รู้ 51 ทำเอาพิธีกรอย่างหม่อมถนัดแดกถึงกับตกใจ ถามอีกว่าอย่างนี้ก็ไล่เลี่ยเสี่ยตาสิ ก่อนหม่ำจะเฉลยว่าได้ 51 หุ้นไม่ใช่ 51% เล่นเอาหม่อมถนัดแดกถึงกับอุทาน เพราะนึกว่า 51% ซึ่งหม่ำเล่าอีกว่า เอาไว้ลุ้นหุ้นละ 15 บาท ยโสธร FC ทีมดังแห่งศึกไทยลีก 4 โซนภาคตะวันออกเฉียงเหนือเตรียมประกาศแต่งตั้งหม่ำ จ๊กมก หรือนายเพชรไทย วงศ์คำเหลา ตลกซูเปอร์สตาร์ชื่อดังของเมืองไทย ชาวยโสธรในฐานะประธานสโมสรคนใหม่ เรียกได้ว่าไม่เคยมีครั้งไหนเลยที่แฟนคลับจะได้เห็นบ้าน วงศ์คำเหลาที่หม่ำ จ๊กมกตลกซุปตาร์ได้อยู่อาศัยกับครอบครัว แบบจริงๆจังๆสักที เอ็ม บุษราคัมลูกหม่ำ จ๊กมกได้พาแฟนๆทัวร์รอบบ้านแล้วเรียบร้อย ซึ่งต้องบอกเลยว่าหม่ำเคยอยู่จากห้องเช่า100 บาทสู่บ้านหลังพันล้าน บ้านหม่ำ จ๊กมกครั้งนี้จะธรรมดาได้ยังไงกัน เพราะหม่ำขึ้นชื่อว่าเป็นคนที่หวงบ้านมากๆ แต่ยอมให้ลูกสาวเท่านั้น เผยทุกซอกทุกมุม สุดอลังการตำนานบ้านตลก ซึ่งเฉพาะตัวบ้านก็ 3 ไร่ พื้นที่ 1,200 ตารางวา และมีต้นข่อยตุรกีหลายแสน เฉลยความลับอีกว่า บางคนเอาไปลงว่าบ้านของตนนั้นราคา 50 ล้าน 60 ล้าน ข้อมูลไม่ใช่อันนั้นเฉพาะไม้ งานไม้ที่เห็นเป็นไม้สักเงินสระว่ายน้ำที่ตลกดังระบุว่ามีมูลค่าถึง 7 หลักสระลึก 2 เมตรกว่า จริงๆบ้านผม 9 หลัก บ้านหม่ำหลังนี้น่าจะสร้างมา 15-16 ปี นอกรั้วบ้านยังมีที่ดินอีกด้วยประมาณ 12 ไร่ 3 งาน